สบายดีเอ้ยอาย มิตรสหายน้องนุง ลุลานเลนลอด ฮอดกันระยาละมิตร ผู้ต้นคิดแม่นลุงเคนสิง ก้อนละสิงขอเว้าคำสอยก่อนเด้อ สอยสอย ซุ่มเด็กน้อยมีจักปู่เทวดา เฮือนปู่สอนทิศผา มองกกผาวคู เป็นมองอยู่ห้องต้อนอนเงิน เพิ่นไม่เห็นหื้นฮอดข้อปัด ต้อหุ้มสัตว์ ตอดเสื้อเต็มโห เพิ่นลืมโตโลดกลางอากาศเกือบแม่นพาดเป็นอยู่คือฝัน สาวสียัน สีมือแลดแลด ต้อแตดต้อตอด หีบลงมา โอ้ เทวดาแล้วเก่งซ้ำนี้ ผู้หลักลีเบิ่งแม่นสาวบับ คอยขยับส้มซ่านมาเฮิน อีแม่เตือนยาเอ็ดอีเด้อลอย นี่ก็ว่าสอย สายสกุลล่องไส้ไทยคำว่า คลิปที่สอง สายปู่เส้งคง เส้งคงอดีตสามเณรคง เป็นนักปราชญ์ผู้สลาดเรื่องอักขระ จานใบล้านเป็นบทสวดมนต์ พระธรรมคำสอนในพระไตรปิฎก ประวัติศาสตร์ โหราศาสตร์ วรรณกรรม ตำรายา เวทมนต์คาถา มัดโล่มเป็นเลิง การสร้างคัมภีร์ถวายวัด ถือว่าเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เบ้าเสียงคง เป็นลูกเบ้าตันกับสาวหัวปี นามสกุลล่องใส เมื่อลาสิกขาบท ได้คำนำหน้าว่าเสียง ได้สมรสกับสาวสีไว้ สายสกุลอุทลักษ์ ลูกเบ้าบุญมี สาวบุญมี ลานสาวแนมจานคำ กับเบ้าบุญว่างสาวสิงห์ สกุลแสงสี เบ้าเสียงคง อากับสาวสีไว้ มีรายละเอียดบางส่วนอยู่คลิปอุทลักษ์คลิปที่สี่ เบ้าเสียงคงกับสาวสีไว้ ได้ลูกคือหนึ่งสาวสอง เอากับเบ้าจันบุญมา เป็นแม่เสียงถา ได้ลูกคือหนึ่งเบ้าเสียงถา สาวหนูขัน เป็นพ่อที่ สอง สาวพินหรือผิว เอากับเบ้าทิดทิพย์ เป็นแม่มิตร เบ้ามิตรตายเลยหางเดี่ยว สาวพินหรือผิว เอาโพคนที่สองคือเบ้าทิดขาว เป็นแม่ขีน ลูกสาวสองกับจานบุญมาคนที่สามคือสาวพร เอากับเบ้าชาลี เป็นแม่รอด คนที่สี่สาวพูน เอากับเบ้าทิดเวิร์น เป็นแม่แคน คนที่ห้า สาวคำผัง เอากับเบ้าจันศูนย์ เป็นแม่เย็น อยู่บ้านคำพอก ลูกเบ้าเสียงคงกับสาวสีไว้คนที่สอง คือเบ้าเสียงเคนอง เบ้าเสียงเคนองเป็นลูกบุญธรรม เอากับสาวย่อย เป็นพ่อเข็ม ได้ลูกคือหนึ่ง สาวเข็ม เอากับเบ้าเสียงจัน เป็นแม่ทุ่ม สอง สาวสั้น เอากับเบ้าจันหนู เป็นแม่ทัด ลูกเบ้าเสียงคงกับสาวสีไว้คนที่สามคือสาวใส สาวไซเอากับบ่าวบุดดาเป็นแม่เดิม นามสกุลสาไซ ได้ลูกคือหนึ่งเบ้าเดิม เอากับสาวไลเป็นพ่อวี่ สองสาวดอน เอากับเบ้าเสียงกดเป็นแม่เฉลิม สามเบ้าว่อนเอากับสาวกองแก้ว เป็นพ่อเกต ลูกเบ้าเสียงคงกับสาวสีไว้คนที่สี่คือสาวซ้อน สาวซ้อนเอากับเบ้าเสียงมี่เป็นแม่อัง ได้ลูกคือหนึ่งสาวอังตาย สองเบ้าอุดมเอากับสาวไล่เป็นพ่อสมนึก สาวซ้อนตายเบ้าเสียงมี่ เอาแม่ผู้ที่สองคือสาวคำผิว ได้ลูกติดสองคนคือสาววิจิตร กับสาวหวัง ลูกเบ้าเสียงคงกับสาวสีไว้ คนที่ห้า คือสาวส้มหรือสม เอากับเบ้าทิศบุผาหรือคำผา นามสกุลศรีกำพล เป็นพ่อสอนได้ลูกคือหนึ่ง สาวคำสอน เอากับเบ้าสีทนเป็นแม่สงสองสาวสินทรเอากับเบ้าทิดกหรือปีดกเป็นแม่ยุทธสามเบ้าเท่าหรือคู่สาคร เอากับสาวบุญศรี เป็นแม่เปเล่ ลูกเบ้าเสียงคงกับสาวสีไว้ คนที่หกคือสาวสอน สาวสอนเอากับเบ้าหน้า นามสกุลจองสละเป็นแม่สนองได้ลูกคือหนึ่ง คู่สนองเอากับสาวสุทิน เป็นพ่อเป๊ สองเบ้าอู เอากับสาวบรรจง เป็นแม่โชม สามสาวอุ่น เอากับเบ้าไพศาลเป็นแม่แดง สี่ เบ้าไตหรือครูไพบูลย์ เอากับสาวสมเพศหรือคู่เตศ เป็นพ่อแปม ห้า เบ้าตูน เอากับสาวสองแก้ว เป็นพ่อทิปปี หกเบ้าลอย หรือท่องเล้ง เอากับสาวล่ม เป็นพ่ออุ่ม ลูกเบ้าเสียงคง กับสาวสีไว้คนที่เจ็ด คือสาวสีท่าเอากับเบ้าต้นเป็นแม่อนงมีรายละเอียดอยู่สายสกุลใช้อเนกแล้ว ลูกเบ้าเสียงคงกับสาวสีไว้ คนที่แปดคือเบ้าเสียงสิง หรือคุณลุงเคนสิงลองใส่ ผู้เรียบเรียงประวัติไทยคำว่า เบ้าเคนสิงเอากับสาวสุนัน เป็นพ่อบุญล้อม มีลูกคือหนึ่งเบ้าบุญล้อม เอากับสาวจิเป็นพ่อบานสองเบ้าไผ่ เอากับสาวบุญโฮมเป็นพ่ออาทึกสามสาวิ เอากับเบ้าติ้น เป็นแม่ตุ่ม แล้วก็หางเดียว สาวิเอาโพผู้ที่สอง เป็นบ้าวบ้านกุดงง สี่สาวสุเป็นโสด ห้า สาวซ้อเอากับเบ้าโกย เป็นแม่เกา หกสาวไหม เอากับเบ้าตุลัดเป็นแม่พัด คลิปล่องชัยไทยคำว่าคลิปที่สอง เงาปู่เซียงคง ย่าสีไว ขอจบลงสะก่อน ฟังคลิปที่สาม เงาปู่จันไข่ ปู่เสียงเท้า ต่อเด้อ เบิ่งคลิปลานจันไข่คนหู ปู่ตาเทวดา จะคำค้นว่าตามรอย ห้อยผู้ไทย หรือช่อง rctanrong หลายคลิปอยู่ใด สวัสดี